สวัสดีครับ วันนี้เราจะอยู่กับ MGZS ตัว สองพันยี่สิบ มันจะมีความพิเศษอะไรบ้าง มันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ กับการใช้งานนะ อย่างแรกเลย หน้าจอเปลี่ยนไปนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้หน้าจอตัวเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆจะเหมือนกับ เอช เอส แล้วนะครับ ขนาดหน้าจอเท่ากันเลยนะครับ สิบ นิ้วตัวนี้ เรื่องของสภาพอากาศ เรื่องของแผนที่ แผนที่ก็เป็น ทอมทอม เหมือน เอช เอส แล้ว
อ่า
ตัวนี้นะครับผม จะไม่เหมือนตัว แซด เอส ตัวเก่าอ่าเวอร์ชันครับ
อืม แผนที่ตัวนี้เนี่ย อ่า จับกล้องความเร็วได้ไหม
จับกล้องความเร็วได้ ได้เหมือนกันเลย เหมือนทุกอย่างเหมือน เอช เอส แล้วอันนี้นะครับผม
อ่า อย่างที่หน้าจอหลักเนี้ย แอร์ มันเป็นแอร์ปรับแบบดิจิตอลใช่ไหมครับ เราคลิกเข้าไป
อ่ะ
มันก็จะเป็นตัวปรับ แล้วสมมุติว่าแอร์ตัวเนี้ย อย่างตัว ตอนนี้ทุกคนเนี่ย หลายๆคนกลัวว่า ไอ้พวกหน้าตาของจอดิจิตอลพวกเนี้ย เวลาที่เราปรับแล้วมันพังเนี่ย
อื
มันจะใช้งานยังไง
ม
มันจะมีสามารถที่เราจะใช้เปิดแอร์ได้ไหม
อ่า ง่ายๆเลยครับ เห็นแถบตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้นี่ที่เป็นรูปพัดลมนะครับ ของสำหรับตัว แซด เอส เนี่ย เราสามารถปรับเพิ่มแรงลม ลดแรงลมจากการกดขึ้นกดลงได้เลยนะครับ อุณหภูมิก็เช่นกัน กดขึ้นกดลงได้นะครับ อันเนี้ยมันทำให้ว่า เฮ้ย ต่อให้หน้าจอเกิดเสียหายไม่ติด
อืม อืม
เราก็มาปรับจากตรงนี้ได้เลย
อ่า
นะครับ
นี้เท่ากับว่าถ้าเป็นตัวดิจิตอลพวกนี้ ถ้ามันเสีย เราก็สามารถที่จะใช้งานได้
ถูก
ไม่ต้องกลัว
ถูกใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
รถคันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลย จากช่องเสียบ
อ่าฮะ
ยู เอส บี อะไรก็ว่ากันไป
อ่าฮะ
ซึ่งใน เอช เอส เอง ถ้าเป็นตัวท็อปอยู่เนี่ย ก็ยังไม่ได้
อ่าอ่า
เนอะ จะได้เฉพาะตัวเริ่มต้น
อืมอือฮึ
นะครับ EasyCon ก็ยังมีเหมือนเดิมตัวนี้นะครับ
อืม
ใน แซด เอส เองก็ยังมี EasyCon
อ่า
เช่นเดิมกันนะครับ ตัวนี้
อือฮึ
อ่ะ เราเข้ามาที่ตั้งค่ารถยนต์นิดนึง อ่า เหมือนเดิมนะครับ การค้นหารถอยากจะให้ไฟติดอย่างเดียว หรือจะให้มีเสียงด้วยเวลากดรีโมท
อืม
ก็สามารถตั้งได้
อือฮึ
Follow Me Home ก็ยังมีเหมือนเดิม
อ่า
ตั้งได้เลยว่าจะได้ให้มันติดกี่วิจี
อ่า
พี เอส
อ่า
เหมือนเดิมครับ สำหรับตัว แซด เอส
อืม
ปรับน้ำหนักพวงมาลัยจากตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
อืม อ่าฮะ
สามระดับเหมือนเดิม
อ่า
เบามาตรฐานมั่นคง
อืม
โอเค
อืม
ตัวนี้ก็ยังมีอยู่
อันนี้เรามาดู อันนี้คือกล้องเนาะอ่า
ใช่ครับ
กล้องเนี้ย ทำไมไม่ค่อยชัด
อืม ตัวนี้กล้องที่ไม่ค่อยชัดเนี่ย ผมคิดว่านะ
อืม
เป็นที่ตัวคุณภาพกล้องหรือเปล่า
อ่าอ่า
หรือว่าเป็นตัวที่โปรแกรมหรือเปล่า
อ่า
มันก็ยังตอบไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะแต่
อ่า เพราะตัวนี้ถ้าเทียบกับตัว เอช เอส แล้วเนี่ย เอช เอส จะมีความคมชัดมากกว่าอ่า
ถูกต้องใช่ แต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันเป็นกล้องรอบคันสำหรับตัวท็อปเนี่ย
อ่า
แล้วก็ฟังก์ชันในการกดเล่นเนี่ย มันใกล้เคียงกับตัว เอช เอส เลย ซึ่งเป็นรถตัวล้านกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นสามมิติก็ได้อ่า
อ่าอ่า
เห็นไหม
อ่า
คือ ถึงมันจะไม่ชัด แต่มันก็ยังมีลูกเล่นที่เยอะขึ้น
ไม่ใช้แบบเนี้ยปัญหาการใช้งานมีไหม
มีครับ เรื่องของความคมชัดของภาพที่น้อยลงเนี่ย
อ่า
การมองบางทีฝนตกเนี่ย
อ่าฮะ
เม็ดฝนเม็ดอะไรเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ภาพมันดู drop ลง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการใช้งานมันก็อาจจะดูลำบากขึ้น
อ่าฮะ
แต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วก็ใช้งานได้นะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ยก็ยังโอเค
อ่า อืม
รถยนต์ของอ่ะพูดเฉพาะ เอ็ม จี แล้วกัน
อ่า
เอ็ม จี เนี่ย สังเกตไหมว่าเขาใส่ iSmart เข้ามาทุกรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆเลยแล้ว
อ่าอ่าฮะ
เมื่อก่อนเขาจะมีอะไรนะ Incarnate
อ่า
ก็หายออกไปแล้วอันนี้
อ่า
คราวนี้จะเป็น iSmart ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ
อืม
ที่ใหญ่เลย Xpander นะครับ
อืม อืม
ตัว เอช เอสตัว
อืม
เอ็ม จีสาม
อืม อืม
อ่ะ แล้วก็มา
อืม
New ZS สองศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้
อ่าฮะอ่า
ก็จะใส่ iSmart
อืม
ผมลองเล่นดูแล้ว iSmart ที่เขาใส่มาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้น
อืม
ค้นหารถได้อยู่แล้ว
อืม
ดูปริมาณน้ำมัน
อืม
สามารถเช็คสถานะรถความผิดปกติของตัวรถอะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน
อืม อืม
อันนี้สั่งล็อกรถปลดล็อกรถ
อืม อือฮึ
นะครับ ได้เหมือนกันอันนี้อ่ะ
อืม อีกปัญหาที่เจอเลยคำสั่งเสียง
ครับผม
คำสั่งเสียงเนี่ยมันจะมีการที่เราได้ยินมาว่าทำไมมันยากจัง
ผมลองเล่นแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆซอฟต์แวร์ตัวเดียวกับ เอ็ม จี เอช เอส
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งคล้ายๆเสียง Siri เลย
อืม
วิธีการใช้งานเหมือนเดิม ถ้าลูกค้าที่เคยเห็นเจ้า เอช เอส มาแล้วเนี่ย ก็คือกดปุ่มนี้ก็ได้ หรือจะใช้คำสั่งเสียง
อ่า
Hello เอ็ม จี แบบที่เราคุ้นเคยก็ได้
อ่า ไหนขอลองให้ดูหน่อย
ได้ครับ Hello เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
ลดแรงลม
กำลังลดความเร็วพัดลม
อ่า เห็นไหมครับ อันนี้มันก็จะเหมือน เอช เอส คือเป็นคำสั่งหนึ่งคำสั่งต่อการเปิดขึ้นมา
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับ จะไม่เหมือน แซด เอส ตัวเก่าแล้ว
อ่าอ่า
แซด เอส ตัวเก่ามันก็จะต่อเนื่องได้
อ่าตัวเก่าถ้าจำไม่ผิดคือสิบหกคำสั่งต่อเนื่องได้
ใช่
อ่าแต่ตัวนี้มีการเปลี่ยนไปเพื่อที่แบบก็คงไม่มีใครที่จะมาสั่งทีครับ
อ่ะ ถูกถูกใช่
ห้าหกคำสั่ง ขึ้นรถมาสตาร์ทเปิดแอร์เปิดกระจกเปิดสลูปไม่คงไม่มี
ใช่เฮ้ย ผมว่าสิ่งที่ดีขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะ ผมลืมให้ดูไป นี่ ยู เอส บี ตัวที่ห้า นะครับ
อืม
อ่า ติดกล้อง
อ่า
บันทึกภาพ
อ่า
เพื่อเป็นหลักฐานในอุบัติเหตุอะไรก็ตาม
ไม่ต้องไปโยงสายเยอะๆยาวๆ
ไม่ต้องมาเลาะตะเข็บเลาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพลงออนไลน์
อ่า
นะครับ ปกติเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมลองฟังแล้ว มันเป็น เฮ้ย มีเพลงค่อนข้างเยอะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบตัวนี้นะ คือค่อนข้างเร็ว
อืม
ทำงานเร็ว รู้สึก ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
อืม
ทำงานเร็วกว่า แซด เอส ตัวเดิม แล้วก็อาจเผลอๆเนี่ยทำงานเร็วกว่า เอช เอส ด้วยนะ
อ่า
เนี่ย กดเข้ามาปุ๊บเห็นไหม
อ่าฮะ
เพลงขึ้นหน้าจอกดเลย เนี่ย
อ่า
เราก็ฟังเพลงได้เลย เราอยากขับไปไหน เราก็ฟังไปเลย
อืม
ยกเว้นที่มันอับสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืม
อันนั้นก็ต้องยอมรับหน่อย
อืม
อ่ะ
ส่วนตัวอ่า EasyCon เนี่ยมันก็ต่อเหมือนกันทุกรุ่นที่ที่ เอ็ม จี มีอยู่แล้ว
เหมือนกันนะครับ EasyCon ก็จะใช้ได้ที่ผมลองนะ อ่า EasyCon กับ iOS หรือ Apple เนี่ยก็ยังไม่ได้
อ่า อ่า
ก็ยังต้องเป็น Android
อ่าฮะ
แต่ว่าการเชื่อมต่อผมก็มันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าใน YouTube เดี๋ยวนี้ก็ออกมาเยอะแล้ว
อืม อืมอืม
เข้าไปนักพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรก็ว่ากันไป
อ่าฮะ อ่า
แต่เมื่อกี้ผมลองดูแล้วว่า EasyCon เนี่ย เราสามารถเอาแอปพลิเคชันบนมือถือของเราเนี่ยครับที่เป็นมือถือ Android เนี่ย
อืม อืม อืม
มาเปิดเล่นหน้าจอนี้ได้เลย
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook ไลน์ YouTube
อืม
ก็สามารถเล่นที่หน้าจอนี้ได้เลยใช่
อ่า มีคำถามหนึ่งตอนเนี้ยที่ผมเจอมาก็คือว่า
ครับผม
เอ้ย EasyCon เนี่ย เวลาขับรถมันใช้งานไม่ได้ เขาก็มีการผมว่า ถ้าไม่ใช้ไม่ได้ใช้เฉพาะจอด ผมใช้โทรศัพท์มือถือผมอย่างเดียวก็ได้มั้งอย่างเงี้ย
ถ้าเอาตามตรงกันจริงๆอ่ะ มันยังใช้งาน ผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะ
อ่า
เพราะว่ามันก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยไง
อ่า
หนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของกฎหมาย
อืม
ใช่ไหมฮะ เราปกติเนี่ย กฎหมายเขารองรับอยู่แล้วว่า เฮ้ย ขับรถเนี่ย
อืม
จะมานั่งดูจอ มันก็จะเกิดอันตรายได้อ่า
อ่า แต่ที่ไฮไลท์คือ คือตัวนี้คือหน้าจอ
หน้าจอกลาง
อ่า หน้าจอกลาง และอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นมาเปลี่ยนไปก็คือเรือนไมล์นะครับ
ถูกครับ ตอนนี้ก็ปรับเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ค่อนข้าง เฮ้ย ดี มีความหรูหรา
อ่า
มีความทันสมัยขึ้นเหมาะกับคนเจนใหม่ๆ
อืม
พวกนี้เลยนะครับ
อืม
ด้านซ้ายก็จะยังเป็นเรื่องของวัดความเร็ว
อ่า
อ่า ด้านขวาก็คือรอบเครื่องยนต์
อ่า
นะครับ เป็นดิจิตอลหมดเลย
อ่าฮะ
อันนี้เราดูหน่อยว่า เฮ้ย มันมีอะไรบ้าง
อ่า
ในไอคอนหน้าจอตรงนี้นะครับ
อ่า
มีตัว warning information มาแล้ว
อ่าฮะ
ผมลองดูแล้ว เปิดปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าปิดไม่สนิทมันก็จะแจ้งเตือนในนี้เหมือนกันหรือแม้ผมลองถามทาง
อืม
เอ็ม จี มาแล้วว่า เฮ้ย แม้กระทั่งเครื่องยนต์มีปัญหา รถมีปัญหาอะไรมันก็จะแจ้งเตือน
อืม อ่าฮะ
นะครับ อ่ะ เราเริ่มมารู้พวกนี้
อ่า
trip A trip B อะไรพวกนี้ อ่ะ ง่ายๆ กดโอเคค้าง เขาก็จะ
รีเซ็ต
reset control จากตัวนี้นะ
อ่า
control จากปุ่ม
พวงมาลัยด้านขวามืออ่า
วงอะไรด้านขวามือ
ปุ่ม multifunction ด้านขวา
ใช่ ตัวนี้ ที พี เอ็ม เอส ก็จะบอกลมยางแล้ว
อ่า อ่า มีคำถามเหมือนกันหลายๆคนถามว่า
ครับ
ให้มาทำไม ให้ดูมาแค่ยางรั่วหรือเปล่า
ไม่ เอาจริงๆนะ ที พี เอ็ม เอส เนี่ย ประโยชน์เขาค่อนข้างเยอะนะครับ ดูเรื่องความผิดปกติของยาง ถ้าเกิดขับขับไปอุณหภูมิยางล้อใดล้อหนึ่งสูงขึ้นเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุยางแตกได้เนี่ย
อืม อืม
ก็มีเหมือนกัน
อืม
เราจะได้ดูตรงนี้ได้ไง
อ่าฮะ
หลังจากเมื่อก่อนที่เราต้องมาติดอะไรนะ Defi ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ มีตัวเกจวัด
อ่า
มีตัวอะไร
ถูกต้องเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ได้แล้ว
อ่าฮะ
นะครับ โอเค แล้วก็ อ่า โวลต์ของแบตเตอรี่
อ่า
คันนี้ก็ยังมีให้อยู่
โดยเฉลี่ยแล้วรถที่จะใช้แบตเตอรี่เนี่ยในการสตาร์ทมันจะอยู่ที่ สิบสาม กว่าๆ
นี่อ่ะตรงนี้
ถ้ามันต่ำกว่านั้นเราก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยแบตเราอ่อนหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนแบต
ลองเช็คแบตดูถ้าต่ำกว่า
อ่า
สิบสาม ซึ่ง สิบสาม ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลย
อ่า อ่า
ถ้ามันต่ำกว่านี้ก็ลองดู ลองเช็คดูก่อน
อ่า
ไอ้พวกเนี้ยดูจากแอป iSmart ก็ได้นะ ที่ผมดูลองเล่นดูใช่
อ๋อ
มันก็จะมีบอกเหมือนกัน
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีแล้วเราเชื่อมต่อแล้วก็ใช้มันบ้างเหอะก็ดี
ถูกต้องใช่ครับผม
อ่า
โอเค
อ่า
ต่อไป อ่ะ มาเข้าตรงไอคอนที่เป็นรูปฟันเฟืองเนอะ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติปรับ
หน้าจอความสว่าง
ความสว่างหน้าจอ
อืม
Speed Warning
อ่า
อันนี้ผมก็ลองมาแล้ว ไม่ได้ล็อกความเร็วนะแค่แจ้งเตือนเวลาเราขับเกิน
อ่า สมมุติว่าเราจะไปต่างจังหวัดอยากได้ไม่เกินร้อยยี่สิบกิโลต่อชั่วโมง
เอางี้ เก้าสิบ ดีกว่าเดี๋ยวโดนใบสั่ง
อ่าเก้าสิบอ่าอ่า
เราก็ตั้งไว้ที่ เก้าสิบ เลยครับ
อ่า
ปึ้ง
ถ้ามันเร็วเกิน
เขาก็จะขึ้นว่า slow down ตรงนี้ให้เรา
อ๋อ มีสัญญาณเสียงไหม
มีเสียงติ้งแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วแต่ว่าจะเห็นชัดอยู่แล้ว
อ่า
จะขึ้นเป็นคำว่า slow down ให้เลย
อ่า
นะครับ ต่อไปก็อ่ะ next service
อ่า ระยะ maintenance ตัวรอบต่อไป
อีก ถูกต้องตัวนี้ก็อีก
โอเค
หกพันเก้าร้อย โลก็เข้า
อืม
maintenance ศูนย์ได้
อืม
โอเค ง่ายๆ
อ่าฮะ
ปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่วิ่งได้เท่าไหร่
อ่า
ปริมาณน้ำมันอยู่เท่าไหร่ตำแหน่งเกียร์
อ่า อ่า อ่า
โอ ดี โอ
อ่า
อ่า อันนี้อัตรารอบ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเหยียบดูนิดนึง
อ่า ดูเรือนไมล์หน่อย
เขาก็จะขึ้นมาเห็นไหม
กดไปเลยกดไปเลยครับ
รอบ
ไหนดูดิ เออ
อ่า
โอเค
โอเค หน้าจอคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ ถ้าเทียบกับตัวก่อนนี้ตัวก่อนเป็นอนาล็อกเลย
เป็นอนาล็อกเป็นเข็มอยู่ใช่
อ่า แล้วก็มีตัว ที เอฟ ที หนึ่งตัวตรงกลาง
ถูกต้องเป็น ที เอฟ ที เล็กๆหนึ่งตัว
อ่า นี่ก็คือการเปลี่ยนใหม่เป็นการล้ำแล้ว ซึ่งถ้าบอกว่าน่าจะล้ำกว่า เอช เอส ด้วย
จริงๆ ไอ้หน้าจอตัวนี้มันคล้ายกับ เอช เอส นะ ผมว่า เอชเอส
อ่า
ที่อยู่ในเมืองนอก
อ่า
อ่า
ในตัวเมืองนอกโอเค
ใช่ มันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้
เมนูภาษาไทยได้ไหม
เมนูภาษาไทยไม่ได้ครับสำหรับหน้าจอตรงนี้มันไม่มีให้เราเปลี่ยน
อ่า อ่า
ผมลองเล่นดูแล้ว
อืม
อ่า มันก็จะเป็นตรงนี้หมดเลย
ถัดมาการเปลี่ยนแปลงของรถคันนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง อ่า จากตัวเก่ามาตัวใหม่ เพิ่มเติมอะไรบ้าง
เราพูดในเรื่อง performance เนอะ
อ่า
performance เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยยังแรงม้าแรงบิดเท่าเดิม
อ่า
นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม
อ่าฮะ
นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระแมคเฟอร์สันเหมือนเดิมข้างหลังจะเป็น
อ่า
torsion beam เหมือนเดิมเลย
อืม
แต่ที่ผมลองขับมาเนี่ย
อืม
ท้ายมันอาจจะดูโดดๆนิดๆ
อืม อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับว่าควบคุมอะไรยากมากมายนะ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบรกก็ยังเป็นดิสเบรกสี่ล้อเหมือนเดิม
อืม
แต่ที่เปลี่ยนมาเลยนี่คือเจ้าตัวนี้
อืม
เกียร์เปลี่ยนเป็น ซี วี ที แล้วครับ
อ่า
แปด สปีดตัวนี้
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
เนี่ยแหละคือเรื่อง performance ที่เปลี่ยนมา
ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่มีมา
เอ บี เอส การกระจายแรงเบรกการเสริมแรงเบรกมันมีอยู่แล้ว
อ่า
ผมว่าแทบจะมีทุกรุ่นทุกค่ายอยู่แล้วล่ะครับ
อ่า
Traction Control มีอยู่แล้วคันนี้
อ่า
แต่สิ่งที่เพิ่มมาคันนี้นะ
อ่า อ่า
เพิ่มมาจากตัวเก่าคุณพี่ถามมาดีเลย
อ่า
นี่ครับ ตัว Hill Descent Control
อ่าฮะ
ช่วยในทางลงทางลาดชัน
อืม
ซึ่งตอนนี้มีมาแล้วสำหรับตัวนี้
อืม
แล้วก็พวกเบรกมือไฟฟ้า
อืม
Auto Hold
อืม
ใน แซด เอส ตัวใหม่ก็จะมีซึ่ง
อ่าฮะ อืม
แซด เอส ตัวเก่าถ้าผมจำไม่ผิดยังเป็นเบรกมือแบบสลิงอยู่
อืม อ่า
อ่า ตัวนี้ก็จะเข้ามาแล้ว
อืม
นะครับ โดยรวมถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยหมื่นหนึ่งที่เสียเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อ๋อหมื่นเดียวเองเหรอ
หมื่นเดียวจากตัวเก่า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันตัวนี้เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่าฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันในตัวเวอร์ชันท็อปเลย
ถูกต้องมันมันมันจะขึ้นมาเป็นขั้นบันได
อ่า
ทุกรุ่นหมื่นเดียวหมื่นเดียวหมื่นเดียวบวกไปหมื่นเดียวหมื่นเดียว
อ่า หมื่นหนึ่งได้จอนี้ได้เรือนไมล์นี้
ถูก ถูก นี่อีกอย่างหนึ่งเบาะไฟฟ้า
อ๋อ
อ่า ตัวนี้ก็จะได้เบาะไฟฟ้ามาแล้ว
อืมอืม
แอร์แบ็กถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวท็อปจะเป็นหกลูก
อืม
ส่วนตัวกลาง
อืม
ก็จะเป็นสี่ลูก
อ่าฮะ
ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นสองลูกก็ลดหลั่นตามราคาเขาลงมา
อ่าฮะ อ๋อกลัวความยุ่งยากอะ
อ่าฮะ
เออแล้วเขาจะเลือกยังไงดี
จริงๆเนี่ย ค่ายรถออกมาให้ลูกค้าสามรุ่น
อ่า
C D X Plus พวกแล้ว
อ่าฮะ
เราก็เลือกตามที่เราเหมาะสมเลย
อ่า อืมอืม
เข้าใจครับ ผมว่านะ ค่ายรถทุกค่ายเข้าใจกันอยู่แล้วแหละว่า
อ่า
อ่าสมมติของ เอ็ม จี เองเนี่ย ตัวท็อปตัว X Plus เนี่ย มันมี Panoramic Sunroof ใช่ไหม
อ่า
ลูกค้าเกิดแบบไม่อยากได้ Panoramic Sunroof ก็ลงไปดูที่ตัว
อืม
D Plus
อืม
ก็ได้ เห็นไหม
อ่า ได้พอ
ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างก็ยังเหมือนเดิม
ได้ performance เหมือนกันเครื่องยนต์เหมือนกันเกียร์เหมือนกัน
เอ็ม จี ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเจอนะ แตกต่างกันในเรื่องออปชัน
อ๋อ
Accessory ความบันเทิง
อ่า
อุปกรณ์ภายใน
อืม อืม
แอร์แบ็กลดลง
อ่า
ลำโพงลดลง
สมมติบอกว่าคุณบอกว่าเฮ้ยผมแม่งใช้
อะไรอย่างนี้
iSmart ไม่เป็นว่ะ
อ่ะฮะ
คุณก็เลือกตัวที่รองลงมาที่ไม่ต้องมี iSmart ก็ได้
ถูกต้อง ใช
อ่าแต่ระบบความปลอดภัยครบอยู่แล้ว
่ ใช่
เอางี้ถ้าอย่างนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะเลือกรถเลือกตามที่คุณถนัดดีกว่าใช้งาน
ถูก ใช่ครับ
ถ้าว่าถ้ามันมีเยอะเกินไปแล้วไม่ได้ใช้มันก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆต้องบอกก่อนเวลาเราได้รีวิวรถเนี่ยเราจะได้รีวิวตัวท็อปตลอด
ใช
ซึ่งตัว่ท็อปเนี่ยอาจจะขัดใจใครหลายๆคนเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่าแต่ว่างี้เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยนะครับว่ามีภายนอกที่เปลี่ยนไปนะครับ
ถูกครับ
ความยาวของตัวรถของฐานล้อเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็มีน้ำหนักโหลดเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยโลซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเกียร์
อ่า ประมาณ เก้าสิบกว่าโล แต่ปัดไปร้อยแล้วกันท้วนๆอ่า
อ่า จากเป็น torque มาเป็น ซี วี ที ที่ใช้ชุดใหญ่ขึ้นภายในดูกว้างขึ้นนะครับเปลี่ยนสีมาให้ดูเป็น two-tone แล้วก็
หน้าจอ
ระบบ ความล้ำสมัยที่เพิ่มขึ้นมานะครับส่วนตัวแอปพลิเคชันเราสามารถที่จะอัปเดตได้
ถูก
ตามศูนย์บริการ
ใช่ครับ
ตามรอบของการใช้งานของตัวรถในการที่เขาเรียกมาด้วยนะครับแล้ว
ใช่
ถ้าเป็นไฟล์ไม่ใหญ่นักเนี่ยเขาจะอัปเดตให้โดยอัตโนมัติ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเป็นไฟล์ใหญ่เนี่ยเราก็เข้าไปอัปเดตในปกติเนาะนะครับ
ถูกใช่ครับผม ผมว่ามันเป็นทุกรุ่นอยู่แล้วของ เอ็มจี อ่ะเขาก็จะมีการแจ้งให้ไปอัปเดตอะไรอย่างนี้
อืม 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 อีกอันหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือเรือนไมล์
เรือนไมล์
เนาะเรือนไมล์ดูเก๋ดีล้ำอนาคตดีก็ประมาณนี้นะครับในตัวรถคันนี้สำหรับรถ บี เอส ยู วี ก็น่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเพราะว่าในฐานราคาแล้วเนี่ยที่ไม่ค่อยแรงเลยไม่ค่อยแรงมากนะแต่ว่า
เกือบจะ น่าจะต่ำที่สุดแล้วเนอะน่าราคาราคาเขาน่าจะถูกที่สุดแล้วอันนี้
อ่า ใช่ แล้วก็ได้ของที่มันโอเคแต่ว่าคุณก็ลองดูนะทุกอย่างมันอยู่ที่คุณตัดสินใจแบรนด์หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่คุณเลือกแต่ว่าถ้าดูการตามฟังก์ชันก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะพอพอในการใช้งาน